ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ฝ่ายจัด Doha Cup แจ้งกำหนดเวลาแข่งขันทีมชาติไทยดวลคูเวตทีมชาติเวียดนามเจองานหนักในขณะนี้ โดยฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอล Doha Cup 2023 แจ้งโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนัดจัดอันดับออกมาเป็นที่เรียบร้อยทัพช้างศึกทีมชาติไทยนำทัพมาโดยโค้ชระอิสระศรีทโรชิงอันดับ 3 พบกับทางทีมชาติคูเวตโดยส่วนเวียดนามภายใต้ทางโค้ชฟิลิปโทซิเย่ชิงอันดับที่ 9 พบกับทางคีร์กิสถาน โดยโปรแกรมมีดังต่อไปนี้คือวันที่ 18 มีนาคมนัดชิงชนะเลิศเกาหลีใต้จะพบกับทาง UAE ที่อันดูฮาอิลสเตเดียมเวลา 20:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นนัดชิงชนะเลิศอันดับ 3 ทีมชาติไทยพบคูเวตที่อันการาฟาสเตเดียมเวลา 23 น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือ 3:00 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play นัดชิงชนะเลิศอันดับ 5 อิรักพบโอมานที่อันอาราบีสเตเดียมเวลา 23:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นนัดชิงชนะเลิศอันดับ 7 พบกาตาร์พบกับทางซาอุดิอาระเบียที่อัลปราอาราบีสเตเดียมเวลา 21 น.ตามเวลาท้องถิ่นและนัดชิงชนะเลิศอันดับที่ 9 เวียดนามพบกับทางคีร์กิสถานที่อันการาฟาสเตเดียมเวลา 20:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นในขณะนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขันในรอบจัดอันดับนี้หากจบด้วยการเสมอกันในช่วง 90 นาทีจะมาตัดสินกันในการดวลจุดโทษทันทีนะผมเป็นว่างานนี้ทีมชาติไทยนะฮะเจอกับของแข็งซะหน่อยในครั้งนี้ซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าทางโค้ชระอิสระศรีทโรจะมีแผนเด็ดปราบได้ยังไงนะครับก็ถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดU23 ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันนี่ครับสะเทือนใจแฟนบอลฟิลิปทูซิเย่เปิดใจหมดเปลือกทำไมเวียดนามU23 ปีถึงแพ้มากไปถึง 0-4 ในขณะนี้ โดยงานนี้ทางสื่อเวียดนาม VN Express ขึ้นหัวข้อใหญ่โค้ชทูซิเย่พอใจแม้จะแพ้หนักต่อเนื่องในศึก Doha Cup โดยจากการพ่ายแพ้ดังกล่าวทำเอาสะเทือนใจแฟนบอลเวียดนามเป็นอย่างมากเนื่องจากคาดหวังในตัวของฟิลิปทูซิเย่ว่าจะเข้ามายกระดับทีมชาติเวียดนามแทนที่ปักคังซอได้ที่สำคัญแล้วลีกเวียดนามนั้นหยุดเกือบเดือนเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ซึ่งปรากฏว่าฟิลิปทูซิเย่กุนซือป้ายแดงนำทีมU23 ปีเวียดนามลงสนามนัดที่ 2 ศึก Doha Cup พ่ายแพ้อย่างยับยับให้กับทาง UAE 0-4 หลังจากก่อนหน้านี้เพิ่งจะแพ้กับทางอิรักไป 0-3 รวม 2 นัดฟิลิปทูซิเย่แพ้พาเวียดนามแพ้ทั้ง 2 นัดยิงไม่ได้สักประตูเสียไปมากถึง 7 ประตูโดยโค้ชฟิลิปทูซิเย่กล่าวนะว่าเวียดนามยังคงมีจุดสว่างแม้จะแพ้ UAE ไป 0-4 ก็ตาม โดยเขาได้บอกว่าแม้ว่าจะแพ้ สูญเสียครั้งใหญ่แต่เรานั้นยังคงมีโครงสร้างของทีมเล่นด้วยความมุ่งมั่นและก็สั่งบอลให้บุกโค้ชทูซิเย่ได้กล่าวผลลัพธ์ที่แท้จริงไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เป็นทัศนคติของการแข่งขันและความเห็นพ้องต้องกันในทีมจอมทัพชาวฝรั่งเศสยังยืนยันและว่านี่คือบทเรียนล้ำค่าในการทำงานและปรับปรุงทีมต่อไปจากคำพูดของเขาเวียดนามทำได้ดีในครึ่งแรกผู้เล่นเล่นบอลอย่างมั่นใจและตอบสนองได้ดีต่อแทคติกแต่สภาพร่างกายที่ลดลงทำให้เสียไปถึง4ประตูในครึ่งหลังมันไม่ง่ายสำหรับทีมที่จะรักษาความกดดันตลอดทั้งเกมผมไม่คิดว่าเราสมควรจะได้4ประตูในครั้งนี้นอกจากนี้ทูซิเย่ยังยอมรับว่าเวียดนามไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับทางสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์โดยฟุตบอล UAE อยู่ใน top five หรือ six ของเอเชียและชัดเจนแล้วว่าเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับทีมชาติเวียดนามซึ่งเขาประเมินแต่เราเองก็กำลังพยายามปิดช่องว่างและเกมวันนี้แสดงให้เห็นนะว่าความสามารถของเรานั้นสามารถทำได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยชุดU23 ปีเอาชนะทีมแกร่งเอเชียเจ้าภาพกาตาร์ได้ในครั้งนี้โดยงานนี้มุมมองแฟนบอลเวียดนามหลังเห็นทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่างกาตาร์ไป1-0เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่1นะฮะมองว่าU23 ปีไทยนั้นยอดเยี่ยม U23 ปีเวียดนามมีปัญหาในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมาพวกเขาเตะได้ดีมากจริงๆนะคอมเมนต์ต่อมาผลลัพธ์ในครั้งนี้ไทยแลนด์จบอันดับ2ของอาเซียน U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ คอมเมนต์ต่อมาในรอบแรกไทยเล่นได้อย่างน่าประทับใจและก็เสมอกับทางซาอุดิอาระเบียไป 2-2 โดยตามตีเสมอได้ในช่วงนาทีสุดท้ายในเทิร์นที่2เจอกับทีมแกร่งต้องตั้งรับให้ดีแต่เล่นได้ดีนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามกำลังจะกลับไปสู่ยุคทองของรีฮุนดุกและก็ฮองซัน คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไม่นิ่งนอนไม่นิ่งแบบนี้เจอกับทางไทยแลนด์ต้องแพ้เยอะอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาทีนี้จะไปดูบอลเวียดนามคู่ไหนก็เสียผลประโยชน์เพราะแพ้มากกว่าชนะเชื่อไหมคนดูจะไม่ไว้ใจทีมรวมไปถึงทีมชาติอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาปีนี้รู้สึกว่าน่าเบื่อมากเลยนะสำหรับU20 ปีกับ U23 ปีและแม้แต่ทีม World Cup เนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีพอ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามอยู่ที่ด้านล่างของตารางคะแนน คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้เล่นดีเหมือนกันบางทีก็ง่วงมากเลยนะแต่ทั้งเกมไม่มีบอลให้ดูนับประสาอะไรกับโอกาสในการทำประตู คอมเมนต์ต่อมาสนับสนุนพี่น้องชาวไทยกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมานักเตะไทยU23 ปีอยากเจอกับทาง U23 ปีเวียดนามเป็นอย่างมากแต่เสียดายนะที่ไม่เคยมีโอกาสได้เจอกันเลยตอนนี้เจอทีมแกร่งกว่าช่วยลุ้นนักเตะไทยU23 ปีกันหน่อยก็แล้วกัน คอมเมนต์ต่อมาฉันเข้าใจว่าต้องอดทนแต่มีความคิดเห็นหนึ่งดูเหมือนว่าเวียดนามกำลังเดินตามรอยเท้าของไทยพวกเขายังคงเล่นแบบที่โค้ชทูซิเย่ใช้มาหลายปีแต่ก็ยังไม่ชนะทีมไทยเอยังไม่ได้พูด8อันดับของแรกของเอเชีย 2. ประทับใจแนวทางโค้ชของU23 ปีเวียดนามกดดันนักเตะแน่นกว่าตอนนี้เยอะน่าเสียดายที่เขาไปต่อไม่ได้และ 3. จุดอ่อนโดยกำเนิดของU23 ปีเวียดนามยังคงเป็นขั้นตอนการทำคะแนนซึ่งกินเวลาตั้งแต่ BHL รุ่นก่อนก่อนจะเล่นทัวร์นาเมนต์เอเชียตะวันตก 2-3 นัดโดยที่ไม่ได้ทำประตูเลยขอให้23 ปีเวียดนามประสบความสำเร็จในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยเล่นทำได้ดีขึ้นเมื่อมีโอกาสมากขึ้นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา23 ปีเวียดนามของมิสเตอร์ทูซิเย่จะถูกทำลายหากเขาได้พบกับทางไทยแลนด์ในตอนนี้หากไปที่มิสเตอร์ปาร์คฮังซอก็คงจะแตกต่างกันออกไป และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าซ้ายหมายเลข7จ่ายบอลได้ดีนะน่าเสียดายที่เพื่อนร่วมทีมฉวยโอกาสนี้ไม่ได้ในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลนะฮะที่ได้กล่าวมาข้างต้นในครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันนี่ครับ วิ่งพุ่งเกิน 11 กิโลเปิดสถิติสุดทึ่ง 5 แข้งทีมชาติไทยดวลกับทางทีมชาติกาตาร์นะโดยงานนี้เกมที่ 2 ก็ยังไม่หมดก๊อกนะฮะเมื่อเปิดสถิติทีมชาติไทยชุดU23 ปีวิ่งเกิน 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วโดยเปิดสถิติระยะทางการวิ่งนักเตะทีมชาติไทยU23 ปีเกือบจะเฉือนกาตาร์แล้วซึ่งเป็นสถิติระยะทางการวิ่งของนักเตะทีมชาติไทยชุดU23 ปีในเกมที่เฉือนชนะกาตาร์ในการแข่งขันฟุตบอล Doha Cup 2023 ไป 1-0 โดยระยะทางการวิ่งรวมนักเตะทุกคนในสนามรวมอยู่ที่ประมาณ 115.561 กิโลเมตรเฉพาะนักเตะเอาฟิลรวมตัวสำรองเฉลี่ยคนละประมาณ 11.5561 กิโลเมตร สำหรับนักเตะหรือว่านักกีฬาที่วิ่งเยอะที่สุดในสนามวิ่งดังต่อไปนี้ 1 นะครับผมฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ 11.671 กิโลเมตรอันดับ 2 เป็นเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ 11.473 กิโลเมตรอันดับ 3 เป็นชานรงค์พรหมศรีแก้ว 10.727 กิโลเมตรอันดับ 4 เป็นทองชัยเป็นทรงชัยทองชำ 10.29 กิโลเมตรและอันดับที่ 5 จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมาย 9.853 กิโลเมตรซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยชุดU23 ปีจะลงเตะในนัดชิงชนะเลิศอันดับ 3 พบกับคูเวตในคืนวันที่ 28 มีนาคมรอยืนยันสนามและเวลากันอีกครั้งถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้สู้กันต่อไปทีมชาติไทยชุดU23 ปี และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ